เปิดตัว BMW ไอ ไฟว์ Touring อี วี สุดหรูสำหรับครอบครัว BMW ผู้ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารายใหญ่จากเยอรมนี เปิดตัว BMW ไอ ไฟว์ Touring รถยนต์แบบวากอนที่เน้นความหรูหราภายในห้องโดยสาร พร้อมระยะทางต่อรอบการชาร์จกว่า ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ตามเกณฑ์แบบ ดับเบิลยู แอล ที พี ค่ะ โดยการเปิดตัวครั้งนี้ประกอบด้วย สอง รุ่นย่อยด้วยกัน ได้แก่ ไอ ไฟว์ eDrive สี่สิบ ที่ใช้มอเตอร์เดี่ยวที่ล้อคู่หลัง พละกำลัง สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร และรุ่นประสิทธิภาพสูง เอ็ม หกสิบ xDrive ที่ใช้มอเตอร์คู่ให้พละกำลังรวมอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง แรงม้า แรงบิด แปดร้อยยี่สิบ นิวตัน ทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สามจุดเก้า วินาทีค่ะ โดยทั้งสองรุ่นจะใช้แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางต่อรอบการชาร์จที่ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ในรุ่น eDrive สี่สิบ และให้ระยะทางต่อรอบการชาร์จที่ ห้าร้อยหก กิโลเมตร ในรุ่น เอ็ม หกสิบ xDrive ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จด่วนด้วยไฟฟ้ากระแสตรง สองร้อยห้า กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จจากร้อยละสิบถึงแปดสิบของความจุที่ สามสิบ นาที และสำหรับไฟฟ้าแบบกระแสสลับหรือว่า เอ ซี ตามบ้านเรือนสูงสุดที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ โดยระบุว่าใช้เวลาในการชาร์จแบบระบบมาตรฐาน สิบเอ็ด กิโลวัตต์ที่ แปด ชั่วโมงครึ่ง สำหรับตัวรถ BMW ไอ ไฟว์ Touring มีความยาวฐานล้ออยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร จัดไว้ยาวที่สุดในกลุ่มรถวากอนค่ะ ซึ่งเพิ่มความยาวฐานล้ออีก เก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร แล้วก็เพิ่มความกว้างตัวถังอีก สามสิบสอง มิลลิเมตร รวมถึงเพิ่มความสูงรถอีก สิบเจ็ด มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ ไอ ไฟว์ Touring ในเจเนอเรชันก่อนหน้านี้ ห้องโดยสารมีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมกับรูปลักษณ์ภายในที่ให้ความหรูหราและก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนภายในรถติดตั้งระบบปฏิบัติการ BMW โอ เอส แปดจุดห้า ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้งตามมาตรฐาน Apple CarPlay และ Android Auto ปรับปรุงประสบการณ์การใช้งานในหลายส่วน สำหรับการวางจำหน่ายคาดว่าภายในเดือนพฤษภาคมนี้จะเริ่มวางจำหน่ายในเยอรมนีและญี่ปุ่นเป็น สอง ประเทศแรก ตามด้วยตลาดอื่นๆช่วงเดือนมิถุนายน และในสหรัฐอเมริกาจะเริ่มในช่วงเดือนตุลาคมของปีนี้ ส่วนราคาจำหน่ายยังไม่ได้มีการระบุอย่างเป็นทางการค่ะ